ถ้าจะถามว่า D Network นะครับมีการมองระยะไกลนะครับ30 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นะครับคือผมอยากจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้ว่า คือมันจะต้องแบ่งเป็นช่วงๆนะฮะในการบริหารที่เราวาง step เอาไว้วางขั้นตอนเอาไว้เนี่ยนะครับช่วงแรกคือช่วง3 ปีแรกเนี่ยนะครับมันเป็นช่วง ที่ การแนะนำตัวเองสู่ตลาด นะทุกบริษัทก็ต้องเป็นอย่างนี้นะ D Network ก็เป็นเหมือนกัน คือปีที่1ปีที่2ปีที่3เป็นช่วงที่เราแนะนำตัวนะครับว่าเราจะทำธุรกิจนี้นะเรามีสินค้าแบบนี้มีแผนการตลาดอย่างนี้เรามีนโยบายการตลาดอย่างนี้เราแนะนำตัวสู่ มวลชนสู่ผู้คนว่าผู้คนตอบรับหรือไม่ถ้าหากว่ามีคนตอบรับปีที่3ผมก็แจ้งเกิด ถ้าหากว่าคือตลาดไม่ตอบรับ ผู้คนไม่ตอบรับก็คือถือว่าจบไป นะบางเจ้าก็3 ปีก็หมดไป200 ล้านก็มีบางคนก็2 ปีแรกก็ไปไม่รอดแล้วก็หมดไป60 ล้าน100 ล้านก็ว่านไป นะครับทีนี้คือ D Network เนี่ย ปีแรกของเรา เราเริ่มต้นปีแรกเนี่ยเรารวบรวมประสบการณ์ของเรา หรือความต้องการของเราที่เราอยากจะได้ ไอเดียแบบนี้ได้ concept อย่างนี้การตลาดอย่างนี้ มาอยู่ในการสร้างทีมของเราอยู่บริษัทเก่าของเราอะที่เราเคยทำมา20 ปีอะเราอยากได้1 2 3 4 5แต่บริษัทเหล่านั้นคือมันไม่สามารถตอบสนองความคิดของเราได้ ฉะนั้นแล้วคือเมื่อเรามาเปิด D Network เนี่ยปีแรกอะเราจึงนำนวัตกรรมทางความคิดของเราทั้งหมดเลย นวัตกรรมการตลาดนะครับไม่ใช่นวัตกรรมสินค้านะนวัตกรรมตลาดทั้งหมดอะว่ามันต้อง1 2 3 4 5และมายัดใส่ในปีที่1ไม่ว่าจะเป็นการที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับว่าการเช็คคอมมิชชั่นผ่าน ออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นการคีย์ใบสมัครอะไรต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะคือทั้งระบบซอฟต์แวร์ทั้งนวัตกรรมต่างๆเราเอามายัดใส่ปีที่1ปีที่1ของเราถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเราสามารถที่จะรองรับการสมัครของผู้คนวันหนึ่งเนี่ยเป็นหลักหมื่นหลักแสนคนก็ได้ไม่จำกัดเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีพนักงานคอยคีย์ใบสมัครให้นะครับนี่คือปีแรกนี้ของเราอัดไปเหมือนทำไป10 ปี แล้ววันนี้คือมันผ่านไปปีที่13แล้วเรียกว่าทศวรรษที่2คุณลองคิดดูว่าคือมันเป็น10 ปีที่2เนี่ย มันผ่านไป10 ปีจริงๆของมันแล้วอ่ะปี10 ปีหลังเนี่ยคุณคิดว่ามันจะต้องแข็งแกร่งแค่ไหน มันพร้อมมากคุณเราคิดล้ำไปไกลมากอ่ะวันนี้คือเราก้าวไปสู่ เรื่องราวใหม่ๆเรื่องแพลตฟอร์มวันนี้ธุรกิจยักษ์ใหญ่ในโลกใบนี้เนี่ยที่เป็นสตาร์ทอัพ เป็นยูนิคอร์นที่ทะลุ 1,000 ล้าน US ดอลลาร์ต่อปีแบบนี้นะเขาก็ล้วนแล้วผ่านแพลตฟอร์มทั้งสิ้น การจองตั๋วโรงแรมธรรมดาเป็นแพลตฟอร์ม การจองตั๋วเครื่องบินธรรมดาก็เป็นแพลตฟอร์ม การสั่งอาหารธรรมดาก็ต้องใช้แพลตฟอร์มในการสั่งทุกอย่างมันเป็นแพลตฟอร์มหมดเลยแต่นั้นก็คือมันเป็นการแบบ disrupt ธุรกิจดั้งเดิมหมดด้วยแพลตฟอร์ม วันนี้ดีหมดของเราก้าวไปสู่ธุรกิจแพลตฟอร์มนี่คือทศวรรษที่สองของเรา เราก้าวล้ำไปแล้ว เราเรียกว่าเราล้ำบริษัทอื่นไป 5-6 ปี จากเราดูการตลาดที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเขาเดินตามรอยเรามาเมื่อ 5 ปีที่แล้ว นะครับฉะนั้นแล้วคือ 3 ปีแรกเนี่ยถือว่าเป็นปีแห่งการแจ้งเกิดดีมันแจ้งเกิดมาได้ นะครับจากนั้นเมื่อ 3 ปีผ่านไปเนี่ยแจ้งเกิดแล้วเนี่ยก็ดูปีที่ 4 ถึงปีที่ 10 ว่าปีที่ 10 ของคุณเนี่ยนะครับมีการสร้างฐานนะปีที่ 10เนี่ยว่าฐานของคุณมั่นคงไหมนะทั้งบุคลากรของบริษัททีมผู้นำทีมวิทยากร ทีมสมาชิกนักธุรกิจอิสระ มีความรู้มีความเข้าใจไหมคือเลือดของเราอะ ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นเลือดกลุ่มใหญ่หรือเปล่ากลุ่มใหญ่หรือไม่ เราสร้างเลือดเราได้แค่ไหน อันนี้คือเรียกว่าคือฐานของบุคลากร และฐานอันที่สองคือ แบรนด์สินค้าติดตลาดไหมแบรนด์บริษัทของคุณเป็นที่รู้จักหรือเปล่าอย่างนี้เรื่องของเราเนี่ยมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งอย่างดีคอนแทคดีบูลโคลจิน10 แบรนด์ที่เราแข็งแรง นะครับถึงวันนี้เรายกแผนการตลาดออกเลยนะฮะสินค้าเรายังขายได้ อันนี้คือเป็นการสร้างฐานที่มั่นคงอย่างแท้จริง ถ้าธุรกิจใดก็ตามนะลอง ธุรกิจของคุณเนี่ยอาจจะยอดขายปีหนึ่งก็500 ล้านพันล้านนะ คุณลองยกแผนออกว่าสินค้าคุณขายได้หรือไม่ ถ้ายังขายถ้าขายไม่ได้เนี่ยแสดงว่ายังสร้างฐานแบรนด์สินค้ายังไม่ติดนะครับ แต่วันนี้คือเดียวเราสร้าง แบรนด์สินค้าเราติดตลาด นี่คือเราสร้างฐาน user ฐานผู้บริโภคอย่างแน่นหนานะครับนะแล้วก็แบรนด์บริษัทของเราก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก อันนี้คือปีที่ 10 เราสร้างสำนักงานเนี่ยนี่คือสร้างฐานหนึ่งอย่างคือเรียกว่าทรัพย์สินไอ้ทรัพย์สินที่สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้สร้างเพื่อให้ผู้ประกอบการนะ แต่สร้างมาเพื่อให้นักธุรกิจเราได้ใช้งาน เราดีไซน์สำนักงานของเราเนี่ยครับที่เรามีการสร้าง2อาคารใหญ่ๆของเราเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด11 ไร่วันนี้นี่นะ จากปีเดียวของเราเริ่มต้นจากเช่าออฟฟิศเล็กๆปีแรกของเราอยู่ นะออฟฟิศ2คูหา นะครับวันนี้เราก็ซื้อที่ของเรา11 ไร่ใช้เงินไป200 กว่าล้าน แล้วก็สร้างสำนักงานของเรา2อาคารใหญ่ แล้วก็ในอาคารเนี่ยดีไซน์ออกมาเพื่อสนับสนุนนักธุรกิจโดยเฉพาะเลย การใช้ แสงสีเสียง ห้องประชุมต้องมี Wi-Fi ต้องมีไมค์อะไรต่างๆคือรองรับ ให้กับ นักธุรกิจที่เขาจะมาใช้กันอบรม นะครับเราให้ฟรีเลย คุณมีเรี่ยวแรงในการที่คุณประชุมถึง ตี 5คุณทำไปเลยคุณใช้ไปเลยบริษัท support คุณเต็มที่เลยนะฮะแอร์คุณอยากจะเปิดคุณเปิด นะผมมีความคิดว่าคุณยิ่งใช้แอร์เยอะเท่าไหร่ก็ตามนะแสดงว่ามันต้องเติบโตมาเท่านั้น นะคุณมาใช้บริการไปเลยเต็มที่อ่ะถ้าของอะไรมันสึกหรอไม้เมยมันขาดซื้อใหม่ตัวไม่กี่บาทขอให้คุณใช้เถอะครับอันนี้คือแนวคิดของเรานะเราไปการสร้างสำนักงานสร้างที่ดินต่างๆเพื่อให้คุณได้จอดรถ ในการซื้อที่มานะครับ 11 ไร่เนี่ยเพื่อที่จะจอดรถเนี่ยนะครับ หลายคนถามว่าคุ้มหรือเปล่า ซื้อที่มาเพื่อให้คนจอดรถอ่ะผมบอกว่าคุ้มมากเลย เพราะเราสร้างที่จอดรถเนี่ยไม่ให้ user ไม่ให้ customer นะไม่ให้ลูกค้ามาจอดลูกค้ามาถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยอาจจะ เหมือนห้างอย่างเงี้ยมาซื้อทิชชู่กล่องนึงก็ต้องจอดรถ มากินข้าวหนึ่งจานก็ต้องจอดรถอ่ะอย่างนี้คือเราไม่ได้สร้างเป็นที่จอดรถให้กับ customer แบบนั้น แต่เราสร้างที่จอดรถให้กับ leader หรือ dealer หนึ่งคนเข้ามาจอดรถนะครับขนของออกมาเป็นลังๆเป็นแสนเป็นล้านบาท แล้วถามว่าเราไม่คุ้มเหรอที่จะให้ระดับแบบนี้มาจอดรถอ่ะ นี่คือเราเปลี่ยนกันสร้างฐาน 10 ปี นะครับ ฐานของสินค้าแบรนด์ของบุคลากร ทรัพย์สิน แล้วก็กำลังเงินกำลังทรัพย์บริษัทต้องสะสมกำลังทรัพย์นะฮะเพราะอะไร เพราะว่าปีที่ 11 ถึงปี 20 นี่คือเป็น step ต่อไป มันจะต้องใช้ทุน หลอนเพื่อที่จะ up ธุรกิจก้าวไปสู่ระดับ mass ต้องใช้ทุนมหาศาล เพื่อที่จะให้คนรู้จักทั้งประเทศ แล้วก็ก้าวสู่ระดับโลกต่อไป แต่ก็คือต้องใช้ทุนหนักแต่นั้นคือต้องสะสมทรัพย์สินช่วง10 ปีแรกเพื่อที่จะก้าวสู่เป็น mass ต่อไป หลังจากที่เรามีการสร้างสำนักงานสร้างสถานที่อะไรสร้างลูกค้าของเราอยู่ในระดับหนึ่งแล้วอ่ะเราต้องก้าวไปอีก step หนึ่ง เราต้อง move on ของเราไปสู่อีก step ระดับ mass แล้ว ถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปเรียกว่าคือเข้าสู่มหาชน เข้าตลาดหุ้น แต่เราไม่ได้เข้าตลาดหุ้นนะ แต่เราจะสู่ mass สู่มวลชนให้คนรู้จัก เพราะว่าของเราไม่มีนโยบายที่เข้าตลาดหุ้นอยู่แล้วนี่ครับนี่คือปีที่11ถึงปีที่ 20 เป็นปีที่จะต้องแบบสร้างแบรนด์ของเราให้เป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทย นะครับ ปีนี้คือเป็นปีที่จะต้องแบบมองหา gen 2คนรุ่นที่2คือเราคือรุ่นที่1รุ่นที่2คือรุ่นลูกๆเราเงี้ย มาเรียนรู้ประสบการณ์แล้วมาเรียนรู้งาน เพื่อที่จะมีการ สืบทอดต่อไป เพื่อที่คำว่าสืบทอดของผมนี่สืบทอดแนวความคิดอย่างนี้ เพื่อที่จะมีการดูแลนักธุรกิจต่อไป การสร้างอาชีพสืบต่อไป กระจายรายได้สืบต่อไป คือมาดูแลผู้คนให้เขามีรายได้ ให้เขาอยู่ดีกินดีอย่างต่อเนื่อง อันนี้คือคำว่ามาสานต่อเจตนารมณ์ เนี่ยเราต้องมองหาบุคลากรแล้ว นั่นคือปีที่ 20 ตอนนี้เราก็มีการวางฐาน รุ่นสองเราเนี่ย เราเตรียมตัวให้เขาพร้อมมาก ทั้งการศึกษา นะเขาไปเรียนรู้จากต่างประเทศ เรื่องภาษาเขาก็ดี เรื่องเทคโนโลยีเขาก็ดี ซึ่งสามผู้ก่อตั้งเนี่ยคือรุ่นลูกๆเนี่ยก็ไปเรียนต่างประเทศกันหมด นะครับเนี่ยคือเขาเริ่มเรียนรู้งานบางคนก็จบแล้วก็เริ่มเข้ามาศึกษางานเริ่มมาเรียนรู้ นะฮะนี่คือปีที่ 20 เราจะวางฐานอย่างนี้ ให้คนรุ่นที่2เนี่ยมาเรียนรู้งาน และเราก็มองว่าถ้าคนรุ่น2เนี่ยจะไปบริหารธุรกิจนี้จะสืบทอดเจตนารมณ์ของเราเนี่ย ได้ดีมากๆเลย เขาต้องลงมา go back to ABC ต้องกลับมาสู่พื้นฐานเลย คือต้องลงมาสร้างทีม ลงมาสปอนเซอร์ มาขายสินค้า มายิง ad โฆษณา มาอบรมมา ต้องมาสร้างทีม พิสูจน์ตัวเขาว่าเขามีฝีมือจริงหรือไม่ เขาต้องรับรายได้จากแผนการตลาดเดือนสัก200,000เป็นแม่ทีมก่อน ถ้าคุณไปเป็นแม่ทีมเนี่ย คุณจะมี empathy empathize empathy empathize ก็คืออะไร ก็คือการเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนทำงาน คุณจะรู้หัวใจเขา และคุณจะรู้จาก pain point เขา ความเจ็บปวดที่เขาต้องการคืออะไร คุณต้องแก้ปัญหาให้กับเขา อันนี้คือเป็นนักบริหารที่ดีคุณจะต้องลงไป go back to ABC อันนี้คือปีที่ 20 เราจะต้องฝึกพวกเขาอย่างนี้ และจากปีที่ 20 สู่ปี 30 เนี่ย เป็นช่วงการถ่ายเลือดอะหมายถึงว่าเราต้องถ่ายเลือด ของเราเนี่ย หาคนรุ่นใหม่มาแทนเราได้แล้วแน่นอนนะครับปีที่ 20 ถึง 30 เนี่ยคือ คุณก็อาจจะใจคุณอาจจะสู้อยู่นะ แต่เรื่องของศักยภาพของพละกำลังสมอง วิสัยทัศน์ของคุณมันอาจจะโรยลาไปไหมไฟคุณมอดไปหรือเปล่าจากนั้นคุณต้องหาคนรุ่นใหม่มาแทนคุณ แต่คุณเป็นที่ปรึกษาให้เขานี่ผมมองอย่างนี้นะครับผมต้องเป็นที่ปรึกษาให้เขา แต่ว่าคือต้องผลักดันคนรุ่นใหม่ มาทำแล้ว คือเขาจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ จะมีนวัตกรรมใหม่ๆ ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆที่มันอัปเดตบนโลกใบนี้ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ทันเขาติดตามสู้เขาไม่ได้ คนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ แต่แล้วคือเราต้องผลักดันคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เนี่ยคือคลื่นลูกใหม่นะคลื่นลูกใหม่มักจะแรงกว่าคลื่นลูกเก่าเสมอ เหมือนเจงกิสข่านเคยกล่าวไว้หนึ่งคำบอกว่า เขาวัว เขาเนี่ยย่อมแข็งแรงกว่าหูเสมอ หูเนี่ยเกิดก่อนนะ แต่เขาเกิดที่หลังนะ เขามันแข็งแรงกว่านะ เนี่ยก็คือคลื่นลูกใหม่ย่อมที่จะแข็งแรงกว่าคลื่นลูกเก่าเสมอ เราต้องถ่ายทอด ถ่ายเลือดของเราให้ คนรุ่นใหม่แบบ100%แล้วคือปีที่30ปีที่30ถึงปีที่10นี่เราจะต้องพักแล้ว แล้วคือบริษัทนี้ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ระยะยาว และถามว่าสานต่อเจตนารมณ์ได้100%ไหมได้100%แน่นอน เพราะบริษัทของเราเน้นระบบ เราสร้างระบบของเรา ซึ่งจะมีการสร้างวัฒนธรรม นะครับ สร้าง culture หรือวัฒนธรรมของเราเนี่ย ให้กับนักธุรกิจของเราในบริษัท นะครับ เป็นประเพณี สืบทอดต่อไป คำว่าประเพณีที่พูดถึงคืออะไรครับ คือเรื่องการอบรมเรื่องการถ่ายทอดประสบการณ์ วันนี้เรานำธุรกิจนักธุรกิจของเรานะครับ มาถ่ายทอดประสบการณ์พี่สอนน้อง ไม่ใช่บริษัทสอนสมาชิก แต่เป็นพี่สอนน้องรุ่นพี่มาถ่ายทอด คนกลุ่มนี้มาถ่ายทอดเนี่ย โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องอมิสินจ้าง มาถ่ายทอดด้วย จิตใจเป็นผู้ให้ มาให้รุ่นน้องๆต่อไป อันนี้คือพี่สอนน้องพี่สอนน้องต่อไปเป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่า อันนี้คือฝั่งของนักธุรกิจเขาจะมั่นคงด้วยระบบ แล้วคือคนที่จะมาเป็นผู้บริหารต่อไปเนี่ย เขาก็จะได้รับถ่ายทอดประสบการณ์หรือแนวความคิดจากผู้บริหารรุ่นหนึ่งอย่างเราเนี่ยถึงรุ่นหลังๆต่อไป อันนี้คือเรามองว่าดีกว่าคือเราวางฐานตั้งแต่ วันแรกจนถึงวันนี้ ซึ่งเรามองเห็น เรามองเห็น ซึ่งวันนี้นี่นะครับบริษัทเรามี สำนักงานมีอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นวันนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการตลาดไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ตึกที่ดินต่างๆเรา มองเห็นตั้งแต่วันที่เราเปิดบริษัทปีแรก เราว่าเราจะต้องทำอย่างนี้และมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างซึ่ง คนที่เดินกับเรามาตั้งแต่วันแรกที่เขาหายจากเราไปแล้วเขากลับมาเจอเราอีก10 ปีเขาพูดหนึ่งคำว่าโอ้โหสิ่งที่อาจารย์ทั้ง3คนพูดเอาไว้เนี่ย เป็นไปตามนั้นเป๊ะๆหมดเลยนะครับใช่ครับเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าเราทำงานเรารูปแบบของการขว้างธงไว้ ขว้างธงอะไรครับเราขว้างธงไปปักก่อน เราก็ต้องเดินไปให้มันถึง นะครับเราต้องประกาศออกไปก่อนเรามีความคิดว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่พูดออกไปแล้ว ทำได้นั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าหากทำได้แล้วค่อยมาพูดเนี่ยมันเป็นความสำเร็จธรรมดาธรรมดา